นี่เจริญพร พี่น้องท้องถิ่นไทยเฮา โอ้ ที่มีศรัทธามาร่วมงานยกช่อฟ้าฉลองโบสถ์ วัดมหาธีราจารย์ในมื้อนี้ บุญฉันมีจั่งได้เห็นหน้า โยมศรัทธาปีละเทื่อ โอ้ยเด้น้อ พ้อกันดูย่านเบื่อน้อ เลยมาพ้อปีละเทื่อน้อใหญ่น้อง ฉันมหาไกรศรีอยากออกจากบ้านตั้งแต่ตี 3 ย้อนว่าคาแนวคาจั่งค่อยมาคันปานนี้ เสียงบ่ดีอภัยบ้าง เสียงจางๆ อภัยแน่ ญาติโยมพ่อโยมแม่คณะญาติพี่น้องทุกท่าน กลุ่มปอยดาวว่ามาสวย นี่ติโน เพิ่นว่า 10 ปีรำ 20 ปีรำ จั่งเห็นกวางมายามมัน บาดว่าเขาขึ้นเล้า จั่งเห็นเจ้าว่าเทื่อเดียว เสียงบ่ดี อดสะฟังเอาถอน คันแม่นคอบ่ดี อดสะฟังเอาน้อย เสียงลานลาแหบแห้งยันลง โอ้ บ่ถือกอง เสียงบ่ดีบ่ได้กินน้ำเผิ้ง เสียงบ่เลิงบ่ได้กินน้ำท่า กินแต่น้ำรอดผ้า เสียงข้าจั่งบ่ดี เสียงบ่ดีปานใดแล้ว อันแนวคอบ่ได้เสียน คันว่ากงรถกงเกวียน เพิ่นก็ยังได้เสียน บาดว่าคอข้อยเสียนบ่เป็น จั่งว่าในมื้อนี้ขอประกาศรายงานโตให้ทุกๆ คนนะ ฮู้จักฉันผู้แสดงแล นี่ละมหาไกรศรีเสียงมาที บ่ปลอมแปลงแม้แต่น้อย โอนเทศน์หนอมื้อนี้ สลึงบาทฉันก็บ่เอา ค่าจงค่าจ้างฉันก็บ่เกี่ยว ว่าแต่มีอย่างเดียว ว่าแต่มีหนูอย่างเดียว เติมน้ำมันรถให้อาตมาแน่เด้อ เอิงเด้อเด้อ จังว่าตกมาในสมัยนี้ โยมไปเมืองหนังไปฟังลำหลายกว่ามาฟังเทศน์ ตามสังเกตเบิ่งแล้ว บุญก็ได้ว่ากว่ากันนะ ละสมหัวใจคุณโยมนั้น ว่าอยากเอาลำมาเป็นเทศน์ บางคนว่าพออยากให้หมู่ข่อย นี่ลักลุกขึ้นฟ้อนทางจรภาษาบง ละพุทธองค์เพิ่นก็ทรงห้าม ทางวินัยเพิ่นก็ว่าตั้งแต่อาตมา ไปเที่ยวหาเทศน์แลน เดี๋ยวนี้เพิ่นก็สร้างนะ ละจึงขอบอกคุณโยมไว้เด้อ การฟังธรรมมันบ่คือลำกับเพลง มันต่างกันคนชาญ ว่าหมอลำนั้นสัมปปีแต่เขาสิว่าผู้มักหาอยู่เรื่อยๆ บัดใดนั้นชอบปะไทย พระนั้นเทศน์จังสันกะบ่ได้ เทศน์จังซี่กะบ่ได้ ละบ่เหมาะสมควร ละสนใจโยมดู ละบ่ถืกหูโยมฟัง ให้ค่อยจากันเนาะจ้า โอปมาคือโยมเจ้า ทางไม้เผาเอาขี้ฝุ่น บุญก็คือปลูกพืชไว้ หลายมื้อได้จังก่อผล ละคนเฮานี้มาฟังธรรมหูอย่าแปง มาฟังเทศน์อาตมาแล อย่าหน้าขาวแพ่แวแพ่แว โอ้ยที่ของซอยข่อยแน่ แม่กะโยมเด้อ ละในมื้อนี้เบยเบิกฟ้าแจ้งกระจ่างดอกเวหน สาธุชนมากมายมาอุ้มเต้า ด้วยว่าศรัทธาคุณโย มว่าอยากมาร่วม ยกช่อฟ้าฉลองโบสถ์วัดมหาธีราจารย์นะ ผู้ลางคนเพิ่นก็เป็นเจ้าภาพ ผู้ลางคนเพิ่นก็ได้เป็นเจ้าภาพ ได้ซาบซึ้งในเรื่องคันบุญบาป สละทุนลงไปกะแผ่ผาย เพื่ออุทิศไปหาแก่ผู้มรณาตมอดเมียน เป็นการเพิ่มทรงพลัง จั่งแม่นเพิ่นมีศรัทธาแก่กล้า จึงได้แต่งหน่อผลทาน จึงนิมนต์เอาหัวล้านมาเทศนาเสริมช่วย อาตมากะขอโมทนาด้วย ในกองบุญได้หนุนส่งสมประสงค์เถิดหนอ ท่านเจ้าภาพแม่นตั้งไว้คันแนวใด ขอให้เทพทรไทยจารึกใส่ในแผ่นดอกทองคำ นำไปถึงความสุขโยนสบายหายฮ้อน จตุพรเสถียรมั่นบ่มีวันคันเป็นอื่น อายุยืนนอดลอยเสมอดาม โคสุคง เด้อ เด้อ บัดนี้ฉันสิได้โฆษณาให้มหาชนมวลมาก มื้อนี้บุญครึกครื้น ครึกครื้น คนกะล้นว่าหลั่งมา มีทั้งคนชราเฒ่า หัวขาวฟันบ่ทันโป่ง แม่ลูกเต้าเหล่าอ่อน พากันอุ้มลูกน้อยมาต่อจองว่าแต่งทานนะ มีผู้เฝ้าบ้านแน่บ่น้อ โจรแห่งชุมผู้หลายก็มักลักเอาของ โจรจ้องมองใจมันก็มากมายหลายล้น แต่ว่าคนมาในงานนี้ ล้วนแต่เป็นคนดีคนงามใจกว้างพอปานธง ความประสงค์ว่าอยากออกจากบ้านมาทำสร้างส่วนบุญนะ ข่าวครั้งนี้จึงไม่พากันน้อมโมทนาตักบาตร ฉันสิได้แถมพรให้หวานจอยๆ อร่อยหู พวกผู้สาวก็อย่าเพลินนำแต่น้ำสู่ พวกผู้บ่าวก็อย่าเพลินแต่น้ำสู่ เอาหูฟังให้ตั้งเที่ยง เสียงบ่ไพเราะล้วนๆ สิเตียนตานได้กล่าวขวัญ ขอให้ชวนกันสร้างทำทานบริจาค ถ้าอยากขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าสบางแบบ สตางค์แบ่งให้ปอนมา มาอีกแล้วคุณพ่อผู้ทำทาน ใจบ่ไหล ใจบ่ไหลลืมลง ได้บ่ทอดทานในวันนี้ มีปัจจัยกันมารวม มาทำบุญกันหลายบาทโยม ฉันสิประกาศยกย่อง ให้พรชัยแก้วสิแถมส่งก่อนเดิม พ่อเอ๋ย แม่เอ๋ย คืออายุ วัณโณ สุขัง พลัง ทั้งสี่ข้อ สิถวยเจ้าผู้เพิ่นทาน อายุนั้นให้ยืนยาวมั่นพันปีตั้งอยู่ อย่าได้กูไกวแห่งตายถิ่มดอกก้อนเขา ให้ได้เลี้ยงลูกเต้าตลอดหมู่กันหลานเหลน จันว่าป่าปังเวนอย่าได้มีมาใกล้ วัณโณนั้นให้สีดอกใสซอง งามคือทองปานหยาดย้อย อย่ามีเศร้าดอกเก่าธุลี สุขีกะหากแม่น สุขังกะหากถูกต้อง ขอให้สุขอยู่ล้วนๆ ภัยต้องกะอย่ามี สุขอยู่ในโลกนี้ สรรพสิ่งเงินทอง ให้ได้ของสมบัติจ่ายไปอย่ามีหอน ความสอพออย่ามาใกล้ ความจัญไรอย่ามาห่วม ความสุขอยู่ในโลกทั้งปวงนะ อย่ามีเปลี่ยนดอกเปลี่ยนตาม การที่ไปข้างหน้าอนาคตาชาติใหม่ให้ได้ขึ้นบันได เมืองสวรรค์โนสันฟ้า สุขาวดีอยู่วิมานบุญนะเด้อโยมเด้อ ง โอ้ เด้อ อ่อนซ้อนดี โอ้ย อ่อนซ้อนเด้ สันตาเจ้า ผู้ใจใสหนอคือแหวน คือจังแถนล้อปัน เจ้านั้นจังแม่นงาม ใจกว้างคือจังน้ำทะเลใหญ่ ขันยาวเลิกเปรียบบ่มีแนวใดสิเทียบแทนปานใด มาร่วมใจกันสร้างอุโบสถวัดมหาธีราจารย์จนสำเร็จในมื้อนี้ จนได้ฉลองยกช่อฟ้า อุโบสถงามโนอารามตา เป็นวัดใหญ่ขันวันเนอตะการตา วางให้ใสยอดเยี่ยมเป็นแก้วหน่วยมณี เอิ้นจังว่าสันตาโยมจากพุ้นเนาะจากพี่ท้องที่สารทิศนะ เปรียบคือดังนิมิตบ่อนเหมาะหมายไว้ ก่อนอื่นก็ขอโมทนาบุญขอบคุณพระคุณท่านพระอาจารย์ทุกๆ รูป ขอบใจเด้อ ขอบใจโยมญาติพี่น้องทุกๆ ท่าน ขอสมเสยเด้อ โอ้ย ขอสมเสยล้นนะ ผู้มีใจใสสร้าง ให้ผลบุญได้หุ้มห่อ ผู้เพิ่นก่อผู้เพิ่นสร้างโบสถ์อารามกว้างวัดมหาธีราจารย์ได้งดงามในคราวนี้ ล้วนแต่มีน้ำใจใหญ่มหาศาล ด้วยกุศลมนต์ทานให้เลื่อนคนดอกทั้งข่าย เป็นหญิงชายเสมอดำเดียวกันได้ปั้นแต่ง มีการจัดแจงซอยเหลือ แต่งแปลงให้ละอ่อนละเอียดนะ ให้ปราณีตเกลี้ยงเป็นเงาเหลื่อมดอกส่องใส ผลงานที่ท่านสร้างไว้จารึกของญาติโยม ผู้ผูกพันจิตสำนึกออดสอลูกหลานเหลนน้อย อุโบสถหลังนี้จังแม่นยามหยาดย้อย ปาณีตละเอียดละอองดงามนะ ขอไปนอไพซอย ได้เป็นฮ้อย ได้เป็นห้อง บ่ลืมฮีตลืมของ ของพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ผู้สร้างไว้ไปหน้าได้จืดจำนะ ขอสมเสยเด้อ โอ้ย ขอสมเสยศรัทธาโยมทุกๆ กำ ที่มาร่วมสละทั้งวัตถุเงินทอง ได้ทุ่มเทปัจจัยเหื่อแฮงไว้โฮมไว้ หาสิ่งใดคันมาได้เทียบเท่า เยินยอบ่เทียบทอ ขอยกยอไว้ศรัทธาไทยพี่น้องคู่โสทาน ศรัทธาทานในครั้งนี้ จงเจริญ เด้อ จางแม่นใจประเสริฐเลิศล้น ในผลเกิดตามสนองแน่เด้อ โอ้ย ความหม่นหมองให้หายหนี ความราคีให้หายไป ความผลังใสสนองมาให้คู่สู่ทานสำบายบ้าง ทุกๆ ท่านที่ทานดอกวันนี้ มาร่วมกุศลฉลองโบสถ์ยกช่อฟ้าในมื้อนี้ ให้ผลบุญตอบสนองชั่วขอบดินขอบฟ้า ให้ได้เห็นหน้าได้ยกยอง ผู้มาร่วมสร้างโบสถ์ยกช่อฟ้า ขอให้ท่านได้พบพ้อโชคลาภและสมบัติ พอปานมีธนบัตรฝากธนาคารไว้ อีกอย่างหนึ่ง ไผผู้เจ็บเป็นเอ็นไข้ หายเจ็บไอหายป่วย เซาซาเด้อ เซาซาเด้อ รวยขึ้นสู่มื้อจนคนย่องว่าสาไก่ มหาไกรศรีก็ฝากถึงญาติมิตรญาติธรรมว่า โมทนาเด้อ อ ถึงบรรดาญาติโยม จากสารทิศเนอ ทุกสินสถานนะ แต่ยังคอยรำลึกถึงบ่ลืมเลย คันจำไว้ ได้นำพากันสร้างวัดมหาธีราจารย์ให้เจริญรุ่งเรืองมาถึงบัดนี้ กำลังสร้างว่าแจกแบ่ง กำลังสร้างว่าตกแต่ง ขอบอกแจ้งแจ้งแสดงขอเจตจำนง ได้สละทุนสละทรัพย์เพื่อสร้างเสริมนา เพื่อสร้างสิมโนหลังนี้ สิมหลังแรกเป็นที่เพิ่งพาจิตใจได้บวชลูกหลานเหลน สิเป็นเณรเป็นจัวเป็นพระสงฆ์องค์เจ้า ล้วนแต่เข้าฟังสังฆกรรมธรรมวินัยสืบต่อ สร้างด้วยมือพ่อก็ด้วยมือพ่อแม่ ฝากไปถึงจิตเนาะถึงใจลูกหลานเหลนทุกๆ คน ชั่วลูกดอกชั่วหลาน สาธุการทานมื้อนี้ไปภายหน้าได้ยกยอง สักการะกราบไหว้วันนาน้อมระลึกถึง วัดป่ามหาธีราจารย์ไปกราบไหว้ได้นับถือ ไผก็ไปมาแต่ละมื้อก็ยกย่อมือ ถือเป็นการระลึกถึงคุณงามความดีบ่ขาดเว้นเว้นมื้อ ความนับถืออยู่ในใจ สุดหักอกหักใจเฉพาะชาวพุทธ ไผผู้ใสก็เดือดพอได้มาร่วมทาน ขอขอบคุณหลายๆ ขอบใจหลายๆ เด้อ นำสายบุญ ญาติธรรมทุกๆ แห่ง น้ำใจชาวพุทธผู้บริสุทธิ์ได้เกื้อกูล ขอขอบพระคุณหลายๆ ขอบใจหลายๆ เด้อ นำสายญาติธรรมนะ มาร่วมกันสร้างโบสถ์จนสำเร็จในมื้อนี้ เฮาเอาศีลมาตั้ง เอาภาวนาบ่ได้ขาด ศาสนาความเชื่อมั่นกันไว้ดอกยิ่งดี ทุกทุกท่านนำทานในมื้อนี้ ขอขอบใจหมดมาร่วมมากินร่วมทานให้เบิกบานสบายล้น ขอให้บุญก่อเกื้อกับเกิดกายสิทธิ์ มีแต่เตชะมีฤทธิ์ปราบหมู่มารดอกเว้นหาย ขอให้บุญที่เจ้าสร้างไว้เป็นเงาดอกคือแว่น ปราบความแล่นแค้นจนให้ได้มั่งมี ขอให้สุขีล้น ให้ผลบุญนั้นหุ้มห่อ มีจิตใจดอกตั้งต่อ คิดอันใดก็ให้พ้อ มีชัยกล้าดอกเขียนแข็ง ให้ศรัทธาโยมอยู่ดี เอ้ย มีแฮง มีความสุขกายสุขใจ สุขภาพแข็งแรง มีอายุยืนมั่นนะ ยาวยืน หายจากทุกข์โศกโรคภัย หายจากโรคาพยาธิ ให้มีความสุขสมปรารถนา ร่ำรวยเงินทองเข้าของ ร่ำรวยทานศีลภาวนาจนก็เป็นบารมี ให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่และการงาน เจริญพรด้วยจตุพรทั้งสี่ คืออายุ วัณณัง สุขัง พลัง เด้อญาติพี่น้องศรัทธาเจ้า มาร่วมบุญนะ ขัวสุข นเด้อ